สวัสดีครับ กลับมาพบกับการวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาเริ่มกันที่คู่แรกกับศึกบราซิลเซเรียระหว่างแอตเลติโกกัวเนนเซ่พบกับวาสโกดากามาเตะกันที่สนามเอสเดโออันโตนิโออัชโชรีเวลาตีห้าเจ้าบ้านแอตโกเนนเซ่พวกเขาเป็นทีมที่มีผลงานย่ำแย่ไม่ชนะ หก นัดติดต่อกันขณะที่ทีมเยือนวาสโกดากามาพวกเขากำลังมีผลงานที่ดีนะครับเพราะเก็บชัยมาได้ สาม นัดติดต่อกันเรทราคาเปิดมาให้เจ้าถิ่นเป็นฝ่ายต่อปอปอแนะนำว่าอยู่ฝั่งรองดีที่สุดนะครับเพราะวาสโกดากามากำลังมีผลงานที่ดีชนะติดต่อกันมา สาม นัดกำลังมั่นใจสุดๆแถมทางฝั่งเจ้าบ้านก็มีผลงานที่ย่ำแย่อีกด้วยนะครับเกมวันนี้ก็เลยมองว่าอยู่รองทีมเยือนดีกว่านะมองว่ามีโอกาสเฮรับทรัพย์มากกว่านะครับคู่ต่อมาเป็นเซาเปาโลพบกับเกรมิโอเตะกันที่สนามโมรุมบิดเวลา หกโมงเช้าเจ้าถิ่นเซาเปาโลพวกเขามีผลงานเกมเหย้าที่แข็งแกร่งมากๆนะครับเพราะ ห้า เกมล่าสุดก็คว้าชัยไปได้ สี่ นัดขณะที่ทางฝั่งทีมเยือนเกรมิโอฟอร์มนอกบ้านเลวร้ายไม่ชนะมา หก นัดติดต่อกันเดราคาเปิดมาเจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อเครื่องควบลูกแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดนะครับเพราะเซาเปาโลเป็นทีมที่แข็งแกร่งมากกว่าโดยเฉพาะการเล่นในบ้านของพวกเขาที่ยอดเยี่ยมมากๆและมีผู้เล่นที่น่าจับตามองอย่างลูเซียโนที่ถูกโฉลกกับการเล่นเกมเหย้าเพราะยิงในบ้านติดต่อกันมา สาม นัดเกมนี้มั่นใจว่าเซาเปาโลจะเปิดบ้านไล่บี้เอาชนะทีมเยือนได้อย่างแน่นอนเกมนี้อยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับมาถึงคู่สุดท้ายกันแล้วนะครับระหว่างโบตาโฟโกพบกับพาลไมรัสเตะกันที่สนามเอสเตดิโอนิวตันซานโตสเวลา เจ็ดโมงครึ่งเจ้าบ้านโบตาโฟโกฟอร์มกำลังยอดเยี่ยมเพราะไม่แพ้ใครมา ห้า เกมติดต่อกันแมตช์นี้เตรียมดวลกับพาลไมรัสที่กำลังทำผลงานได้ดีมากๆนะครับเพราะไม่แพ้มา สี่ เกมติดต่อกันเรทราคาเปิดมาให้เลือกเนี่ยยอมรับว่าเป็นราคาที่ไม่น่าเสี่ยงลงทุนด้วยเลยนะครับเพราะโอกาสเสียทรัพย์มีสูงมากๆแต่ถ้าให้เลือกก็ขอยืนอยู่ฝั่งเจ้าบ้านดีกว่านะครับเพราะโบตาโฟโกได้เปรียบที่เล่นในบ้านและผลงานในบ้านของพวกเขาก็ยอดเยี่ยมซะด้วยเกมนี้ดูทรงสูสีนะครับแต่มองว่าสุดท้ายโบตาโฟโกน่าจะมีทีเด็ดเบียดเอาชนะทีมเยือนไปได้เกมนี้ฟันธงครับจัดไปที่โบตาโฟโกและถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับช่องเล็กช่องนี้ไว้ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ